สวัสดีครับผมนาย Kiattipoom สิเจริญ มาจากห้องม สี่ทับหนึ่งเลขที่หนึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาเฉลยโจทย์ฟิสิกส์เรื่องสมดุลครับ ข้อที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างเนี่ยมาจากการแข่งขันสอวนฟิสิกส์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า ท่อนมวลยาว L ก็คือท่อนนี้นะครับ วางบนพื้นฝืด พื้นฝืดแสดงว่าจะมีแรงเสียดทานระหว่างท่อนกับพื้นนะครับ และพาดสัมผัสกับครึ่งทรงกระบอกผิวลื่นรัศมี R ก็ระยะตรงนี้นะครับจะเป็น R เขาบอกว่าครึ่งทรงกระบอกผิวลื่นแสดงว่าไม่มีแรงเสียดทานระหว่างครึ่งทรงกระบอกกับท่อนมวลนะครับ โจทย์ถามหาสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานระหว่างท่อนไม้ กับพื้นระดับ ต้องมีค่าอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ ท่อนจึงไม่ถลายไปท่านไปทางด้านขวา เราก็มานึกภาพก่อนครับ ถ้าสัมประสิทธิ์ระหว่างท่อนท่อนมวลกับพื้นเนี่ยมีค่าไม่มากพอ ท่อนมวลเนี่ยก็จะถลายไปด้านขวา จนมันล้มลงในที่สุด ก็นี่นะครับ การทำโจทย์สมดุลเนี่ย เราก็ต้องเขียนแรงทั้งหมดที่มีในรูปนะครับ สังเกตว่าถ้าเราพิจารณาท่อนมวลกับพื้นเนี่ย มันก็จะมีแรง N มีแรง N นะครับ เป็นแรงตั้งฉาก ซึ่งพื้นเนี่ยกระทำกับท่อนมวล แล้วก็ถ้าเราพิจารณาแรงระหว่างครึ่งทรงกระบอกกับท่อนมวล ในทำนองเดียวกันก็จะมีแรง N เช่นกัน ซึ่งแรง N เนี่ยก็เป็นแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก ซึ่งครึ่งทรงกระบอกทำกับมวลท่อนมวลนะครับ แต่ว่า N สอง อันเนี้ยมีค่าไม่เท่ากัน เราก็จะให้เป็น เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง เพื่อความแตกต่างนะครับ เรามาดูเรื่องแรงเสียดทานกัน แรงเสียดทานระหว่างพื้นผิว สองพื้นผิวก็คือ ครึ่งทรงกระบอกกับท่อนมวลเนี่ย เขาบอกว่าครึ่งทรงกระบอกเนี่ยลื่นแสดงว่าไม่มีแรงเสียดทาน เราก็มาดูแรงเสียดทานระหว่างท่อนมวลกับพื้นบ้าง เขาบอกว่าพื้นระดับเนี่ยฝืด แสดงว่ามีแรงเสียดทานอยู่ เราก็จะให้แรงเสียดทานเป็น F เล็กแล้วกันครับ ทีนี้ ก็อย่าลืมนะครับ แรงยังไม่หมดนะครับ โจทย์บอกว่าท่อนมีมวล แสดงว่า จะมีแรง เอ็ม จี ทิศลง โดยที่ M เนี่ย เราให้เป็นมวลของท่อนนี้นะครับ เพราะโจทย์ไม่ได้กำหนดเราให้ โดยที่แรง เอ็ม จี เนี่ย จะมีทิศลง แล้วก็จะอยู่ตรงบริเวณจุด ซี เอ็ม นะครับ โดยที่จุด ซี เอ็ม เนี่ยก็จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างปลายสองข้าง ก็คือเราจะได้ว่า อันนี้จะมีค่า มีขนาดเท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็เขียนแรงทั้งหมดที่เป็นไปได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ข้อมูลที่ว่า มันต้องสมดุลนะครับ สังเกตว่ามีแรงทั้งหมดสี่แรง สามแรงเนี้ยมันอยู่ในแนวแกน x และแกน y ทั้งหมดแล้ว มีแค่แรง เอ็น สอง ที่ เป็นแรง ที่มีลักษณะเฉียง เราก็ต้องแตกแรง เอ็น สอง เข้าแกน x แกน y ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เรายังไม่รู้มุม เราก็จะกำหนดให้มุมนี้เป็นซีตาแล้วกันครับ แล้วเราก็จะไล่มุม ที่ เอ็น สอง กระทำกับแนวดิ่ง เดี๋ยววาดแนวดิ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะมาไล่มุมกันว่ามุมที่แรง เอ็น สอง กระทำแนวดิ่งมีค่าเท่าไหร่ ก็เริ่มจากมุมนี้ซีต้านะครับ แนวดิ่งเนี่ยมันก็จะกระทำตั้งฉากถูกไหมครับ ถ้าเราดูสามเหลี่ยมรูปนี้มุมภายในรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่ามุมนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ ลบซีต้า แล้วก็เรารู้ว่า เอ็น สอง เนี่ยต้องอยู่ในแนวตั้งฉากถูกไหมครับ เพราะว่า เอ็น สอง เนี่ย ต้องผ่านจุดศูนย์กลาง เนื่องจาก ท่อนมวลเนี่ยมันสัมผัสกับครึ่งทรงกระบอกพอดี แล้วก็ดูมุมที่เส้นตรงนี้ครับ มีมุม เก้าสิบ องศา มีมุม เก้าสิบ ลบซีต้า แสดงว่าอีกมุมนึงเนี่ยก็จะเป็นซีต้าเฉยๆ เนื่องจากมุมที่เส้นตรงเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ทีนี้เราก็ได้มุมที่ เอ็น สอง กระทำกับแนวดิ่งแล้ว เราก็สามารถแตก เอ็น สอง เข้าแกน x แกน y ถูกไหมครับ เราก็จะแตกเลย แตกแรง เอ็น สอง นะครับ เข้าแกน x แกน y เราแตกเข้าแกน x ก่อนแล้วกัน แตกเข้าแกน x เนี่ย เป็นการแตกห่างมุมก็จะเป็น เอ็น สอง sin ซีตา ส่วนแตกเข้าแกน y เนี่ย เป็นการแตกชิดมุมก็จะเป็น เอ็น สอง cos ซีตา ถูกไหมครับ ทีนี้เราสังเกตว่าแรงตอนนี้มีทั้งหมด ห้า แรงนะครับ ห้า แรงเนี้ยตั้งฉากกันและอยู่ในแนวแกน x แกน y แล้ว แสดงว่าเราก็จะใช้สมดุลของแรงได้ ก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงซ้ายเท่ากับแรงขวา ก็หนึ่งเราเขียนกันว่าให้ ท่อนมวล มีมวล M เค จี หรือว่ากิโลกรัมนะครับ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ให้มาเราก็ต้องกำหนด แล้วก็เราจะบอกว่าเนื่องจาก อยู่ในภาวะสมดุล แล้วก็ เราต้องกำหนดด้วยนะครับ เราต้องกำหนดมุมด้วย และให้มุมที่ ท่อนมวล ทำกับพื้น คือซีตาแล้วก็กำหนดข้อมูลเพิ่มเติมครบละ เราก็มาใช้ข้อมูลที่ว่า มันอยู่ในภาวะสมดุลก็จะได้ว่า แรงขึ้นเท่ากับแรงลง เราก็จะได้สมการว่าอะไรครับแรงขึ้น ตอนนี้ไม่มี เอ็น สอง นะครับ แรงขึ้นก็จะเป็น เอ็น สอง cos theta กับ เอ็น หนึ่ง บวกกัน เพราะว่ามีทิศทางเดียวกัน จะมีค่าเท่ากับแรงลงแรงลงมีแรงเดียวเลยครับคือ เอ็ม จี ทีนี้เราก็จบไปหนึ่งสมการถูกไหมครับ แต่ว่ายังมีสมดุล แรงขวาผลรวมแรงขวาเท่ากับผลรวมแรงซ้ายด้วย ก็ตั้งอีกสมการซิกมา F ขวาเท่ากับ ซิกมา F ซ้ายครับ แรงขวาเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด แรงเดียวครับก็คือ เอ็น สอง sin ซีตา จะมีค่าเท่ากับแรงซ้ายก็มีอยู่แรงเดียวคือ friction หรือว่าแรงเสียดทานครับ ทีนี้เราก็ตั้งได้สองสมการเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ทั้งสองสมการนี้ยังไม่พอกับการทำโจทย์ข้อนี้ครับเราต้องตั้งสมการเพิ่ม เราจะใช้เรื่องโมเมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเนื่องจากมันอยู่ในสภาวะสมดุลแสดงว่าซิกมา M ทวนต้องเท่ากับซิกมา M ตามด้วยครับ และ ซิกมา M ทวน ต้องเท่ากับซิกมา M ตาม แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะใช้โมเมนต์เนี่ยเราต้องกำหนดจุดหมุนที่เหมาะสมก่อน จุดหมุนเนี่ยปกติเราจะกำหนด ในบริเวณที่มันมีแรงที่เราไม่ทราบค่ามากระทำ เราก็สังเกตว่าตรงจุดนี้นะครับถ้าเราให้เป็นจุดหมุนเนี่ย สังเกตว่ามีแรงกระทำอยู่สองแรงก็คือแรง F กับแรง เอ็น หนึ่ง ซึ่งทั้งสองแรงเนี้ยเป็นแรงที่เราไม่ทราบค่าเลย เราก็จะให้จุดเนี้ยเป็นจุดหมุนนะครับ แต่ว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดชื่อมาแล้วก็ให้เนี้ยเป็น จุด จุด M แล้วกันครับ ขอเปลี่ยนชื่อแล้วกัน เป็นจุดจุด x แล้วกันครับ ให้จุด x นะครับ เป็นจุดหมุน ทีนี้พอเราได้จุดหมุนเนี่ย เราก็สามารถใช้สูตร ซิกมา m ทวน เท่ากับ ซิกมา m ตามได้เลย สังเกตว่าถ้าเราให้นี้เป็นจุดหมุนนะครับ เราต้องมาดูกันว่า แรงไหนเป็น m ทวน แรงไหนเป็น m ตาม ก่อนอื่นเรามาดูแรง F กับแรง เอ็ม หนึ่ง ก่อน สองแรงเนี้ยมันอยู่ตรงจุดหมุนพอดี แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเราไม่ต้องคิดสองแรงนี้ครับ แล้วก็คิดแรงที่เหลือก็จะมีแรง เอ็น สอง กับแรง เอ็ม จี อันนี้เราคิดว่าเรายังไม่ได้แตก เอ็น สอง นะครับ แรง เอ็น สอง เนี่ยสังเกตว่ามันอยู่ทิศทางตามเข็มนาฬิกาครับ ส่วนแรง เอ็ม จี เนี่ยมีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ก็จะได้ว่า M ทวนคือ เอ็ม จี แต่เราต้องเอาแรงคูณด้วยระยะตั้งฉากก็คือระยะตรงนี้ครับ ระยะตั้งฉากเนี่ย เราก็มาหากัน เราต้องใช้ข้อมูลที่โจทย์บอกว่าท่อนมวลยาว L ตรงนี้คือจุด ซี เอ็ม ใช่ไหมครับ แสดงว่ามันต้องแบ่งไป L ส่วนสอง เท่ากัน แต่ว่าระยะตั้งฉากคือระยะนี้ครับ เราก็หาได้ไม่ยากครับ ถ้าเราดูสามเหลี่ยมนี้ เราแตก L ส่วนสอง เนี่ย เข้าแกน x มันก็จะเป็น L ส่วนสอง cos theta ครับ ความยาวตัวนี้ครับเป็น L ส่วนสอง L ส่วนสอง cos theta ก็จะได้ว่าเราต้องคูณด้วยระยะตั้งฉาก L ส่วนสอง cos theta ครับ ส่วน M ตามเนี่ย ก็จะมีอยู่แรงเดียวคือแรง เอ็น สอง เพราะว่าอันนี้เราคิดว่าเรายังไม่ได้แตกเข้านะครับ ก็คือสองแรงเนี้ยจะไม่เกี่ยวข้อง แรง เอ็น สอง เนี่ย สังเกตว่ามันอยู่แนวตั้งฉากพอดีตรงนี้ครับ ระยะตั้งฉากที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือ L เลย เราก็จะเอา เอ็น สอง คูณด้วย L ครับ เราก็ได้มาสามสมการ ซึ่งก็เพียงพอต่อการทำโจทย์แล้วครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ทีละสมการกัน ก่อนอื่นสมการสามเนี่ย เราสามารถตัด L ได้นะครับ เราจะตัด L ก็จะได้ว่า เอ็ม จี ส่วนสอง cos theta เนี่ย มีค่าเท่ากับ เอ็น สอง ครับ ผมขอให้ใหม่เป็นสมการสามแล้วกัน ทีนี้เรามาย้อนดูครับว่าโจทย์หาอะไร โจทย์หาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างท่อนกับพื้นระดับครับ เราก็กำหนดตัวแปรก่อนให้สัมประสิทธิ์ของความเสียดทานเนี่ยระหว่างท่อนมวลกับพื้นระดับมีค่าเท่ากับมิวแล้วกันครับ โดยที่เงื่อนไขของเราคืออะไร เงื่อนไขของเรานะครับคือ ท่อนไม่ไถลไปด้านขวา แล้วก็มาวิเคราะห์เงื่อนไขนี้ครับ เนื่องจาก ท่อนมวล ไม่ไถล ไปด้านขวานะครับ ถ้ามันไม่ไถลแสดงว่ามันอยู่นิ่งถูกไหมครับ ซึ่งแรงเสียดทานระหว่างพื้นกับท่อนมวลเนี่ย เวลามันอยู่นิ่งก็จะเป็นแรงเสียดทานจน พูดผิดครับ เป็นแรงเสียดทานสถิต หรือที่เราเรียกกันว่า F static หรือว่า เอฟ เอส ซึ่ง เราน่าจะเคยเรียนกันนะครับว่า เอฟ เอส เนี่ยจะน้อยกว่าเท่ากับ mu n เราก็จะใช้อสมการตัวนี้ครับ เราก็จะได้ว่า F เนี่ย ขอไม่เขียน S นะครับ เขียนย่อๆเป็น F เฉยๆ F จะน้อยกว่าเท่ากับ mu ครับ คูณด้วย n ซึ่ง n ในที่นี้เราต้องใช้เป็น เอ็น หนึ่ง เพราะว่าเป็นพื้นผิวสองพื้นผิวนี้ แรงที่พื้นมันกระทำท่อนมวลก็คือ เอ็น หนึ่ง อ่า ทีนี้เราก็ได้สมการแล้วครับว่า F น้อยกว่าเท่ากับ mu คูณกับ เอ็น หนึ่ง ครับ ทีนี้หน้าที่ของเราที่เหลือคือการแก้สมการที่มันยุ่งแบบนี้แหละครับ เราก็มาดูกันว่าเราจะแก้มันไงดี ก็นี่เนี่ยจากสมการนี้เราก็จะได้ว่า mu มากกว่าเท่ากับ f ส่วน เอ็น หนึ่ง ถูกไหมครับ เราก็จะได้แล้วว่าค่าน้อยสุดของ mu เนี่ยก็คือ f ส่วน เอ็น หนึ่ง ครับ แต่ว่าเราไม่สามารถตอบ f ส่วน เอ็น หนึ่ง ได้ เพราะว่าทั้งสองค่าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแปรที่โจทย์ให้ เราก็ต้องหาค่า f เอ็น หนึ่ง ในรูปตัวแปรที่โจทย์ให้มา โดยที่เราจะหาจากสามสมการนี้ครับ ก่อนอื่นสังเกตว่า sin กับ cos เนี่ย เราสามารถหาในรูป r กับ l ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าด้านนี้ยาว r ด้านนี้ยาว l ถ้าเราดูสามเหลี่ยมเนี้ย มุมนี้เป็นซีตาเราก็สามารถหาได้ทั้ง sin ทั้ง cos แล้วก็เขียนโน้ตตรงนี้นะครับ เราดู ขอวาดรูปใหม่นะครับ เราดูสามเหลี่ยม ตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมนี้นะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้ยาว r ตรงนี้ยาว l อันนี้เป็นมุมซีตา เราจะโน้ตไว้ว่า sin ซีตาเนี่ย sin คืออะไรครับ sin คือข้ามฉาก ข้าม ส่วนด้วยฉาก ฉากเราไม่รู้แต่เราสามารถใช้ปีทาโกรัสได้ มันก็จะยาว root r กำลังสองบวก l กำลังสองแสดงว่า sin ซีตาคือ r ส่วนด้วย root r กำลังสองบวก l กำลังสอง ส่วน cos ซีตาคือชิดฉากก็คือ l ส่วนด้วย root r กำลังสองบวก l กำลังสองครับ เราก็รู้ค่าของ sin กับ cos เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ ในรูป r กับ l ซึ่งเป็นตัวแปรที่โจทย์ให้มา เราก็จะแก้สมการให้มันจบครับ จากสมการ สาม ด้านล่างเนี่ยครับ เราก็จะสามารถหาค่าของ เอ็น สอง ได้ถูกไหมครับ จากสมการ สาม นะ เราจะได้ว่า เอ็น สอง ครับ จะมีค่าเท่ากับ mg ส่วนสอง cos theta ซึ่ง cos theta เนี่ย เราโน้ตไว้แล้วว่าเป็น L ส่วนด้วย root ของ r กำลังสองบวก l กำลังสองครับ เราก็สามารถหา เอ็น สอง ในรูปตัวแปรที่โจทย์ให้มา ก็คือโจทย์ให้ m มา g มา แล้วก็ r แล้วก็ l ทีนี้เรายังไม่จบครับ เพราะว่าเราต้องการหา เอ็น หนึ่ง กับ f เราก็จะเอา เอ็น สอง เนี่ยครับ ไปหา f แล้วก็เอา เอ็น สอง เนี่ย ไปหา เอ็น หนึ่ง ครับ เราก็นำผลลัพธ์ไปแทนในสมการ สอง นะครับ ขอขึ้นหน้าใหม่ เรานำผลลัพธ์ที่เราได้ล่าสุดครับ ไปแทนในสมการ สอง ก็จะได้ว่า เอ็น สอง ก็คือ mg ส่วนสอง คูณ L ส่วนด้วย square root r กำลังสองบวก l กำลังสอง คูณด้วย sin theta ครับ จะเท่ากับ f ซึ่ง คูณด้วย sin theta เท่ากับ f นะครับ ซึ่ง sin theta เราก็โน้ตไว้แล้วครับว่าเราสามารถเขียนในรูป r กับ l ได้ตามนี้เลย แล้วก็จะจัดรูปต่อ มันก็จะเป็น r ส่วนด้วย root r กำลังสองบวก l กำลังสองนะครับ จะมีค่าเท่ากับ f เล็กครับ เราก็สามารถหา f เล็กในรูปสิ่งที่โจทย์ให้มาได้แล้ว ดังนั้น f เล็กมีค่าเท่ากับ mg ส่วนสองครับ คูณด้วย lr root คูณกันซ้ำกันมันก็จะเป็นตัวด้านในครับ ก็คือ r กำลังสองบวก l กำลังสอง ยังไม่จบครับ เพราะว่าเราต้องการหา เอ็น หนึ่ง ต่อไปเราจะหา เอ็น หนึ่ง นะครับ ต่อไปจะหาค่าของ เอ็น หนึ่ง เราก็มาดูกัน เอ็น หนึ่ง เนี่ยแน่นอนว่ามันมีสมการเดียวที่มี เอ็น หนึ่ง ก็คือสมการแรกครับ เราก็จะใช้สมการแรกในการหา เอ็น หนึ่ง จากสมการแรกครับ จากสมการแรกเราจะได้ว่า จากสมการแรกจะได้ว่า เอ็น หนึ่ง ถ้าเราย้าย เอ็น สอง cos ไปด้านขวาครับ จะเป็น เอ็น หนึ่ง จะกลายเป็น mg ลบด้วย เอ็น สอง cos theta ครับ เราก็จะจัดรูปต่อนะครับ mg ก็คงไว้ ส่วน เอ็น สอง ครับ เอ็น สอง เรารู้แล้วครับ จากหน้าที่แล้วเป็น mg ส่วนสอง คูณด้วย L ส่วนด้วย root r กำลังสองบวก L กำลังสอง mg ส่วนสอง คูณด้วย root คูณด้วย L ส่วนด้วย root r กำลังสองบวก L กำลังสองครับ คูณด้วย cos theta อีกรอบหนึ่ง cos theta เราโน้ตไว้แล้วครับ มีค่าเท่ากับ L ส่วนด้วย root ของ r กำลังสองบวก L กำลังสองครับ ทีนี้เราก็ได้ m เราก็ได้ค่าของ เอ็น หนึ่ง ในรูปสิ่งที่โจทย์ให้มาแล้ว ก็คือ mg ลบด้วย mg ส่วนสองครับ คูณด้วย L กำลังสองส่วนด้วย r กำลังสองบวก L กำลังสองครับ ก็ใกล้จบแล้วครับสำหรับข้อนี้ เพราะว่าเรารู้ทั้ง f เล็กแล้วก็ เอ็น หนึ่ง เราก็จะเอาไปแทนในสมการ ให้เป็นสมการดาวแล้วกันครับ นำค่าของ f เล็กและ เอ็น หนึ่ง ครับ ไปแทนในสมการดาวครับ เราก็จะได้เป็นมิวมากกว่าเท่ากับ f เล็กก็คือ mg ส่วนสอง ค้างครับโทษที mg ส่วนสอง คูณด้วย แอล อาร์ ส่วนด้วย r กำลังสองบวก L กำลังสอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ครับ เอ็น หนึ่ง ก็คือ mg ลบด้วย mg ส่วนสองครับ คูณด้วย L กำลังสองส่วน r กำลังสองบวก L กำลังสอง สังเกตว่า m เนี่ยโจทย์ไม่ได้ให้มาถูกไหมครับ เราก็ไม่ควรจะตอบติดในรูปของตัวแปร m ถูกไหมครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ตอบในรูปตัวแปร m เพราะว่าเราสังเกตดีๆครับ mg เนี่ยสามารถตัดได้ทั้งหมดเลย มันก็จะเหลืออะไรครับ เหลือเป็น แอล อาร์ ส่วนด้วยสองคูณ r กำลังสองบวก L กำลังสอง ข้างล่างก็จะเป็น หนึ่ง ลบด้วย L กำลังสองส่วนสองเท่า r กำลังสองบวก L กำลังสอง ตอนนี้มันก็อยู่ในรูป L และ R ถูกไหมครับ เราก็แค่จัดรูปให้มันอยู่ในรูปที่ simple กว่านี้ ตัวส่วนเนี่ยเป็นสองคูณ r กำลังสองบวก L กำลังสอง เราก็จะคูณทั้งเศษทั้งส่วน ด้วยสองคูณ r กำลังสองบวก L กำลังสองเข้าไป สิ่งที่ได้นะครับก็จะเป็น แอล อาร์ เพราะว่าอันนี้มันตัดถูกไหมครับ ข้างล่างเนี่ย ถ้าเรากระจาย สอง คูณ r กำลังสองบวก l กำลังสองเข้าไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สอง เท่า r กำลังสองบวก l กำลังสองลบด้วย l กำลังสองครับ สิ่งที่เราเหลือเนี่ย ก็จะอยู่ในรูปที่ simple เป็น แอล อาร์ ส่วนด้วย สอง อาร์ กำลังสองครับ บวกด้วย L กำลังสอง ซึ่งก็คือคำตอบของข้อนี้ครับ ดังนั้น สัมประสิทธิ์ ความเสียดทานนะครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ที่น้อยที่สุด ซึ่งทำให้ โทษทีครับ ผมเขียนเอียงนิดนึง ซึ่งทำให้ ท่อนมวล ไม่ถลายไปด้านขวา คือ แอล อาร์ ส่วนด้วย สอง อาร์ กำลังสองครับ บวกด้วย L กำลังสอง ก็จบแล้วครับสำหรับข้อนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ ขอบคุณครับ